และวันนี้ครับผมอยู่กับคอมเซ็ต Intel เซตที่ 252 จาก Advice ครับผมสเปคที่ใช้เครื่องนี้ครับ CPU เป็น Intel Core i7 14700K ครับผมเมนบอร์ดครับเป็นซีรีส์ TUF ครับผมเป็น Z790 พัทครับผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้รองรับแรม DDR5 ครับผมไปให้สุดครับผมกับแรมครับผม 32 GB ครับ DDR5 ครับ bus 5600 จาก G.Skill Trident Z5 ครับ SSD ครับ1 TB ครับผมจาก Samsung 980 Pro ครับผมการ์ดจอครับผมสุดอีกทางหนึ่งครับผมก็ต้องเป็น RTX 4070 Ti ASUS TUF ครับเคสนะครับเป็น G.Skill MD1 ครับที่มาพร้อมกับพัดลมแบบปริซึมครับผม 3 ตัวด้วยกันครับผมอย่างกับเดินเข้าร้านจิวเวลรี่เลยทีเดียวนะฮะชุดน้ำผมมาเป็นแบบแพ็คคู่เหมือนกันเลยจาก G.Skill นะครับผมเป็น Royal Shield 360 Jewelry แน่ๆครับผมเซตนี้ และสุดท้ายครับผม Power Supply 850 วัตต์ ASUS TUF Gaming 850 80 Plus Gold นะครับผม สรุปง่ายๆครับผมเครื่องนี้ครับผมจัดไปให้สุดครับผม เครื่องนี้ครับเล่นเกมแบบกระตุกจิตกระชากใจนะครับผม
กระตุกจิตกระชากใจเพื่อบรรลุอรหันต์
พร้อมเครื่องประดับหรูๆแบบนี้เลยครับผมไปให้สุดหยุดกับ IT ที่ Advice ครับ